เป็นกระจังหน้าม้าเงินนะครับ มีไฟรอบตัวม้า และหลังคานะครับผมหลังคาตัวนี้ก็จะเน้นเป็นสีดำเงาชุด Vistor ชุด Vistor ตัวนี้เป็นทรง วี หนึ่ง นะล้อตัวนี้จะเป็นโป่งล้อแบบ สี่ นิ้ว ยางตัวนี้จะเป็นยางของ Toyo Tires Open Cross Country ว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้ฮะจะเป็นสีขาวเฉพาะที่เราถอยนะนะครับ แต่เบรกนะครับก็จะเป็นสีแดงลูกค้านะครับเลือกเป็นพรมสีน้ำตาลนะถอยอยู่เป็นหน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วโช้คฝากระโปรงให้กับลูกค้านะครับ สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่สาขาขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีคันนี้นะครับผมเตรียมไปส่งมอบลูกค้านะครับที่ต่างจังหวัดนะครับผมคันนี้เตรียมความพร้อมนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเตรียมเดินทางแล้วคันนี้เป็น Ford Everest ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะ แล้วก็มีการแต่งก็คือชุดกระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าแต่งหน้าแล้วก็แต่งชุด Vistor นะครับผมตัวสปอร์ตตัวนี้บวกแพ็กเกจนะครับผมก็จะมีกล้องรอบคันนะครับผมตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคันหน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะครับเครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผมคันนี้ แต่ว่าตัวนี้ได้รับความนิยมเพราะว่าด้วยความที่สปอร์ตเนี่ยเป็นรุ่นที่ต้องมีระบบนะครับช่วยเหลือความขับขี่ครบครันเลยนะครับผมเทียบเทียบเท่ากับตัวท็อปนะครับตัวนี้เลยขายดีที่สุดนะครับผมสีขาวมุกตัวนี้นะครับผมด้วยความที่ นะครับเห็นไหมครับผมมีแสงไฟนะครับจะเป็นประกายเลยความเป็นสีขาวมุกของเขานะครับผมส่วนกระจังหน้าตัวนี้นะครับผมเป็นกระจังหน้าม้าเงินนะครับมีไฟรอบตัวม้า นะครับผมแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับสามดวงนะครับสามดวงตัวนี้ นะครับเป็นสีขาวเห็นไหมครับแล้วก็จะมีขีบนะครับเป็นขีบเงินตัวนี้นะครับตัวนี้ลูกค้านะครับชอบนะครับเป็นชอบม้านะครับเป็นรูปม้าอยู่แล้วนะครับผมหรือลูกค้าอยากได้เป็นแบบสไตล์ของตัว ford นะครับหรือกระจังหน้าทรงมาเฟียของตัว Vistor ก็ได้นะครับผมอันนี้สามารถพูดคุยกันอยู่ที่สไตล์เรานะครับผมชอบแบบไหน ด้านล่างนะครับผมตัวนี้เป็นชุด Vistor ชุด Vistor ตัวนี้เป็นทรง วี หนึ่ง นะนะครับผมบางทีอาจจะเห็นว่าเป็นทรงนะแตกต่างกัน วี หนึ่ง หรือ วี สอง อยู่ที่เราชอบเลยทรง วี หนึ่ง ตัวนี้แก้มตัวนี้จะเป็นแก้มขนาดใหญ่ นะครับแล้วผมก็จะเล่นสีนะครับตัดสีนะครับเป็นสีดำเงา นะครับตัดเป็นสีดำเงาเห็นไหมครับ ขอบในตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันบางทีอาจจะเห็นเป็นขอบตัดเป็นสีดำด้านแต่เนี้ยผมเน้นเป็นสีดำเงา ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมเห็นไหมครับสว่างไฟตัดหมอกดูเท่เลย อ่าแล้ว จังหวะที่เราเลี้ยวนะครับเราเลี้ยวซ้ายไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดแต่เนี้ยผมสามารถเปิดออนติดสองข้างได้นะครับแล้วก็ไฟนะครับผม ไฟ C-clamp ตรงนี้ขนาดใหญ่เลยนะครับเป็น แอล อี ดี ขนาดใหญ่ตัวเอกลักษณ์ของของตัว Next Gen ของเขา เห็นไหมครับแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับแผง แอล อี ดี อยู่ด้านข้างครับส่องไปที่โคมนะครับทำให้ไฟไม่ฟุ้งกระจายนะครับผม อ่าแล้วที่ชุดครอบนะครับผมครอบไฟนะครับผมชุดครอบไฟตัวนี้ ก็จะเน้นนะครับเป็นสีดำเงานะครับเห็นไหมครับจะเป็นสีดำเงาตัดกับสีขาวมุกกับตัวรถ ชุด Vistor ตัวนี้นะครับจะมีซีลกันน้ำด้วยนะครับเป็นยางกันน้ำ เห็นไหมครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับแปะเข้าไปรูเซ็นเซอร์จะเป็นเซ็นเซอร์สี่จุด แล้วก็จะมีนะครับผมตัวนี้จะมีกล้องนะครับเป็นกล้องรอบคันนะครับผมกล้องตัวนี้ก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับ อ่า จะเป็นกล้องนะครับผมจะเป็นกล้องรอบคันนะครับแล้วก็ด้านข้างโป่งล้อตัวนี้จะเป็นโป่งล้อนะครับผมแบบสี่นิ้วเห็นไหมครับจะเป็นชุดเดียวกับชุด Vistor สามารถเลือกได้จะเป็นเอาแบบเรียบหรือแบบโป่งนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะติดแบบโป่งให้ อ่าเป็นสีดำเงา ด้านล่างนะครับผมล้อแม็กยังเป็นล้อแม็กเดิมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผมแล้วก็เราก็เปลี่ยนแค่ยางนะครับยางตัวนี้จะเป็นยางของ Toyota Open Cross Country นะครับผม ซื้อยางนะครับหน้ายางเนี่ยสองเจ็ดห้า แก้มยางห้าสิบห้านะครับผมแล้วก็ อาร์ ยี่สิบ เท่หล่อเลยนะครับผมคันนี้ใช้แม็กเดิมแข็งแรงทนทานนะครับผมแต่เราก็จะเปลี่ยนแค่ยางแค่นี้ก็หล่อแล้ว มีคำว่าสปอร์ตนะครับผมอันนี้ เป็นอะคริลิกนะนะครับเป็นคำว่าสปอร์ตแล้วก็ตัวนี้จะมี smart keyless นะครับสามารถที่จะล็อกรถนะครับหรือปลดล็อกได้นะครับผมโดยกุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับผมตัวนี้เป็น smart keyless เบ้ารองมือผมก็จะเน้นเป็นสีดำเงาให้นะครับแล้วก็จะมีระบบ blind spot นะครับระบบ blind spot ป้องกันจุดบอดตรงนี้ นะครับเป็นไฟสีส้มติดเมื่อรถอยู่ระยะด้านข้างนะครับที่เรามองไม่เห็นจุดอับสายตา ตัวนี้ก็จะโชว์ให้นะครับส่วนกันสาดตัวนี้นะครับตัวกันสาดตัวนี้เลือกเป็นตัวนี้เพราะว่านะครับ จะเสียงไม่ดังนะครับเวลาลมมันตีลมไม่กระพือนะครับกันสาดตัวนี้จะช่วยได้นะครับเสียงไม่ดัง และหลังคานะครับผมหลังคาตัวนี้ก็จะเน้นเป็นสีดำเงานะครับผม ผมจะแรปเป็นสีดำเงาให้มาพร้อมกับเสาอากาศครีบฉลาม นะครับอันนี้เท่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านท้ายนะครับผมตัวนี้ไฟ แอล อี ดี Signature เห็นไหมครับของตัวเขาแล้วก็ตัวนี้ผมเปิดไฟถอยอยู่นะครับเข้าเกียร์ถอยไฟถอยนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับแล้วก็จะคำว่า Everest ตัวนี้ฮะจะเป็นสีขาวเฉพาะที่เราถอยนะนะครับแต่เบรกนะครับก็จะเป็นสีแดง นะครับตัวนี้ ด้านล่างไฟตัดหมอกนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับไฟทับทิมไฟตัดหมอกขนาดใหญ่แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์เป็นสี่จุดนะครับแล้วก็จะมีกล้องนะครับเป็นกล้องมองหลังให้ด้วย ส่วนชุด Vistor ด้านท้ายตัวนี้ท่อนะครับเป็นเป็นท่อหมายเลขแปดนะครับผมเห็นไหมครับเป็นท่อคู่เลยเป็นท่อหลอกนะแล้วก็จะมีเลสลายเส้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาสีขาวมุกตัดสีดำเงาคอนเซ็ปต์เรานะครับฝาท้ายเป็นฝาท้าย hands-free นะครับผมมี kick sensor ใช้เท้าเตะนะครับแต่นะครับตอนนี้เราเปิดไฟถอยอยู่นะครับผมเราเข้าเกียร์ถอยอยู่เปิดไม่ได้นะนะครับผมอันนี้ ครับผมตัวนี้ พรมสามารถเลือกได้ครับหลากหลายแต่ตัวนี้ลูกค้านะครับเลือกเป็นพรมสีน้ำตาลนะเย็บด้วยด้ายสีทองเห็นไหมครับ ดูเท่นะครับผมดูเท่ไปแบบดู ดูสุขุมนะครับผมด้วยความที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้จะมีเปิดไฟหน้าอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัติตัวนี้นะครับผมหน้าปัด จะเป็นหน้าปัดขนาด แปดนิ้วนะครับผมส่วนหน้าจอกลางนะครับตัวนี้เข้าเกียร์ถอยอยู่เป็นหน้าจอกลางขนาดสิบสองนิ้วเพราะตัวนี้มีกล้องรอบคัน นะครับขนาดสิบสองนิ้ว เกียร์นะครับเป็นเป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดมีเบรกโฮครับเบรกมือไฟฟ้านะครับผมคันนี้โอเคเบาะหนังนะครับเบาะนะครับปรับนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้านะนะครับคุ้มค่านะครับผมทั้งได้รับความนิยมนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วเริ่มมีที่ด้านหลังให้ด้วย อ่ะโอเคพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นของฟอร์ดเขาอยู่แล้วเอกลักษณ์ของเขา กล้องรอบคันนะครับ โอเคนะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจ Ford นะครับทุกรุ่นเลยนะครับเป็น Ford Everest ก็ ต้องผมอยู่แล้วนะครับยืนหนึ่งก็คือ Ford Everest นะครับการตกแต่งนะครับตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการเลยอยากได้แบบไหนอยากได้ feeling แบบไหนนะครับแบบช่วงล่างเดิมนะครับผมแบบมีบัตรลิงก์นะครับผมขับนุ่มนวลสบายๆนะครับผมหรือเอาแบบเท่ๆเลยนะครับสามารถติดต่อผมได้อยากได้แต่งสไตล์ไหนเพราะลูกค้าบางทียังไม่มีไอเดียในการแต่งนะครับผมก็สามารถพูดคุยกับผมได้ผมจะแนะนำการแต่งต่างๆข้อดีและข้อเสียนะครับผมเราจะไม่ได้ขายอย่างเดียวนะครับเราให้คำแนะนำก่อนและหลังการขายแต่งแบบนี้สวยไหมพี่แต่งแบบนี้สวยไหมนะครับหรืออยากได้แต่งอะไรเพิ่มเติมมีไฟตัดหมอกนะครับผมเป็นไฟเลี้ยวก็ได้อยากได้สไตล์ไหนนะครับหรือกระจังหน้าเป็นแบบของทรงมาเฟียก็ได้ นะครับลองเข้าไปดูที่ช่องผมได้นะครับผมผมจารึกนะครับเดี๋ยวมีจุดหนึ่งนะครับที่ให้ดูก็คือฝากระโปรงฝากระโปรงคือเปิดด้านนี้นะครับผม เปิดฝั่งคนนั่งนะนะครับ ยกขึ้นนะครับผมแล้วก็เลื่อนนะครับตัวนี้ก็จะแถมเป็นโช้คฝากระโปรงให้กับลูกค้านะครับผมปกติจะมีเหล็กค้ำนะครับแล้วก็จะแถมโช้คฝากระโปรงเป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้กับลูกค้าตัวนี้ก็จะมีกล้องบันทึกหน้าของ Ford ด้วยนะครับที่แถมให้นะครับโช้คฝากระโปรงตัวนี้ เห็นไหมครับสะดวกสบายนะครับผม เครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์เล็กแต่ว่ากำลังนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะขับสบายๆเลยบางคนอาจจะมองว่าเออ เครื่องยนต์เล็กนะครับผม แรงม้าดีไหมนะครับตัวนี้แรงม้าดีอยู่แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมก็คือขับไปไม่อายใครแน่นอนนะครับ ระบบน้ำหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเป็นระบบปิดนะตัวนี้เป็นลมไฟฟ้าด้วยนะครับผมอันนี้ ประหยัดน้ำมัน ปิดก็สะดวกนะครับ นะครับวางลงเอง โอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องผมหรือว่าโทรนะครับหรือ add ไลน์เบอร์โทรก็ได้นะครับผมหรือ add ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะครับผมโทรคุยกับผมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ